ยุงหยางยุงหยาง ยุงหยาง
ยุงไล่ติ
ยุง ฮะ ยุงลาย ยุงลายแมนยูอันนั้นก็ไข้เลือดออกแม่
ตี
อันนี้ไข้มาลาเรีย
อีสัวเนาะ
ยุงหยางล่ะ ยุงนั้นน่ะยังนะ น้ำเด็กหน่อยเขาเก่งกว่าหมดสูงอีกสูงใหญ่จนหอดว่าหามาหกแล้วย่างต่อมาได้อยู่
ยุงก้นปล่องบ่หมอ
หยังยุงกดป่อง อย่างน้ำหนึ่งนางยุงมาลาเรียโอ้ย ใหญ่ไปแม่ยุงมาลาเรียเพิ่นว่า ยุงอันนึงมันยุงหยังนะ
ยุงก้นปล่อง
ยุงก็ยุงกดปอบเด้อแม่ กดปอง โต้ยาวเนี่ยยุงกดปองโตเมียเอาหมอสรุปให้กันจันเสือมันแห้งเขาต้องฟังเบิ่งเด้อว่าพระหามันเฮ็ดให้เฮาเป็นจังใดเป็นจังใด เนาะ
ยุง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 ที่พบในประเทศไทย มีหลายหลากมากมายฟังไว้จะพันนานา ยุงเสือยุงรำคาญ ยุงลายมันร้ายหนักหนา ยุงก้นปล่อง อันตรายใช่ธรรมดา ก็เพราะมันนั่นนาเป็นพาหะนำมาลาเรีย ยุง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  ยุงก้นปล่องตัวเมียตัวแพร่ มาลาเรีย ติดต่อละต่อไปสู่คน มันชอบอยู่อาศัย ในป่าทั่วทุกแห่งหน ชอบวางไข่ ในน้ำอยู่ตามริมชน ชอบกัดกินเลือดคนแต่เลือดสัตว์ไม่ปรารถนา เมื่อยุงก้นปล่องตัวเมียกัดผู้ป่วยที่เป็นไข้มาลาเรียแล้วเชื้อโรคจะฟักอยู่ในตัวยุงประมาณ 10-12 วัน และหากยุงตัวนั้นไปกัดใครอีก เชื้อที่อยู่ในต่อมน้ำลายก็จะแพร่เข้าสู่คนที่ถูกยุงกัดทันที นอกจากนี้ละมีทางติดต่อนอกจากนี้ละมีทางติดต่อสิขอเว่าบอกไว้ละเป็นในแท้ๆจากไม่ป่วยไปติดลูกในขั้นมันอันตรายอะไรเด้อพี่น้องไปข้องกับเลือดคนป่วยไทยโลหิตด้วยละติดแท้แน่นอน นี่แหละคือวงจร โรคมาลาเรียเด้อ
อ้าว ปฏิเขางูแล้วพระหาสิเข่าอาการเลยปัจจุบัน